สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่สวนป่านาโคกโฮมฮักนะคะ อ่า อำเภอเปน้อยจังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกแปด นะคะ อ่า วันนี้ก็จะเป็นการเดินชมต้นไม้แล้วก็เดินสำรวจป่านะคะ ว่า เอ่อ จะ ว่าจะไปดูด้วยว่าต้นผักหวานที่อยู่ใต้ต้นยางนาต้นใต้ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ว่าจะไปเคลียร์พวกใบไม้ หรือว่าเคลียร์หญ้าอะไรออกให้เขาเล็กน้อยเนาะ ตรงนี้ เอ่อ ผักหวานใต้ต้น ผักหวานใต้ต้น เอ่อ พะยูง ดูแล้วเป็น ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เป็นใบเหลืองๆ เล็กๆ อืม ตรงนี้ต้นยางนา อืม ผักหวานใต้ต้นยางนาก็ ตรงนั้นนะคะ ก็ยังดูเขียวๆนะคะ ถ้าต้นไหนที่อยู่ที่มีร่มเนาะ เขาก็จะดูเป็นแบบเขียวดี แต่ต้นไหนที่ได้รับแดดเยอะๆ เขาก็จะดูแบบเหลืองๆ ยังไม่โตนะคะ อ่า เพิ่งปลูกเมื่อเดือนพฤษภา ปี หกแปด นะคะ เพิ่งจะเริ่มปลูกปีนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดผ่านช่วงหน้าแล้งไปได้ไหมนะคะ ช่วงที่แบบแห้งแล้งหนักๆเนาะ ช่วงที่ไม่มีน้ำเลย อ่า อย่างต้นนี้ค่ะ อยู่ใต้ต้นยางนาก็รู้สึกว่าเขาจะเขียวดีนะคะ อ่า ยังดูเขียวแล้วก็สดชื่นอยู่เนาะ นี่ค่ะ ต้นยางนา เพราะเหมือนเขาได้ร่มเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ใต้ต้นพะยูง อืม ก็จะดูแบบเล็กๆเนาะ ใต้ต้นพะยูง เดินชมต้นไม้ เดี๋ยวพาเดินไปโซนนี้นะคะ โซนต้นแดง พวกเถาวัลย์ ขึ้นเร็วมากเลยนะคะ เถาวัลย์นี้ต้องรีบมากำจัดออก ต้นนี้เป็นต้นแดงนะคะ นี่ เขาก็โต โตดีนะคะ โตไว ต้นแดง สามปีห้าเดือน นู่น เรียงกันสามต้นตรงนี้แบบรู้สึกว่าเขาแบบตรงดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต้นแดง ต้นนี้เพิ่งแต่งกิ่งเข้าไปนะคะ ตัดแต่งกิ่งเข้าไป ลำต้นใหญ่อวบแล้วนะคะนี่ เลยต้นแดง ส่วนนี้ต้นไม้รู้สึกจะโต โตเร็วอยู่นะคะ ต้นนี้ก็อีก ต้นนี้ก็เป็นต้นแดงอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นแดง ส่วนต้นนั้นเป็นต้นพะยูงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นต้นสัก อืม ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่แบบโตไม่พร้อมกันเนาะ เข้ามาในโซนนี้ตรงนี้เป็นต้นแดงที่เพิ่งเอามาปลูกแซมไว้นะคะ อ่า ตรงร่อง ร่องกลางเนาะ ระยะก็น่าจะประมาณ สามเมตรนะคะ แล้วก็เอามาแทรกไว้ กำลังเติบโตอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นแดง ต้นนี้จะเป็นต้นดอกจานนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าต้นทองกวาวเนาะ ต้นดอกจาน ปลูก เพิ่งปลูกปีนี้เหมือนกันนะคะ ช่วงต้นฝนเลยเนาะ เดือนพฤษภาอะไรเงี้ยค่ะ ก็โตไวเนาะสำหรับต้นจาน ดอกเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะ สีแสด ดอกสีแสด สวยนะคะ เวลาที่เขาออกดอกเขาจะทิ้งใบหมด ดอกทิ้งใบหมดต้นแล้วก็เหลือแค่ดอกเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นยางนา ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพิ่มนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานใต้ต้นยางนานะคะ จะดูสดชื่นมากเลยเนาะ ผักหวานใต้ต้นยางนา เหมือนเขาได้ร่ม ได้ร่มเยอะอะค่ะ ตรงเนี้ย เขาก็เลยดูเขียวดี ตรงนี้ก็จะเป็นต้น อีลอก ต้นอีลอกนะคะ เอาไว้แกง ใส่เห็ดแกงใส่ไข่มดแดง ก็ว่าไปเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ผักหวาน ผักหวานก็จะปลูก อ่า ไว้ใต้โคนต้นไม้เนาะ ที่สั่งมาก็ สองร้อยสี่สิบ เมล็ดนะคะ แล้วก็เอามาฝังไว้หลุมละสามต้นนะคะ เพิ่งเป็นปีแรกที่เอามาลงก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะโต โตไหมเนาะ เขาจะรอดหรือเปล่า นี่ก็เป็นต้นยางนา นี่เลย ตอนนี้เขาเริ่ม อ่า แตกยอดได้นะคะ เพราะว่าเหมือนหมดช่วงแมลงไปแล้วเนาะ แมลง เหมือนแมลงเขาหายไปแล้วอะค่ะ ไม่มากินแล้ว ไม่เหมือนตอนที่แบบฝนมาช่วงแรกๆเดือนพฤษภา มิถุนาอะไรเงี้ยค่ะ คือจะไม่เห็นยอดอ่อนๆแบบนี้เลย ใบอ่อนๆ เพราะว่าแบบแมลงเขากัดกินหมดนะคะ กัดหมด แต่ตอนนี้เริ่มแบบมีใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ออกมาแบบนี้เลย ดูแล้วก็สวยงามนะคะ ดูแล้วก็ชื่นใจเนาะ ที่เห็นต้นไม้ของเราแบบเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มียอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆขึ้นมานะคะ เป็นความสุขง่ายๆนะคะ เริ่ม เริ่มเป็นแบบป่าแล้วนะคะ ตอนนี้ ต้นยางนา เนี่ยค่ะ ต้นนี้วันนั้น มาแต่งออกแล้วให้ ให้เหลือ สองกิ่งนะคะ ตัดตรงกลางออกเนาะ แล้วก็นี่เลย แต่ต้นนี้เขาจะดูใบใหญ่มากเลยนะคะ ข้างบน ดูใบใหญ่เป็นพิเศษเลยต้นนี้ ยางนาต้นนี้ เห็นแล้วก็แบบ ดีใจ นะคะ นี่ โอ้ สวยงาม สวยงาม พยุงนะคะ พยุงต้นนี้ เอ่อ เหมือนเขาจะมีฝักแล้วนะคะ ฝักเล็กๆแบบนี้ ฝัก ต้นพยุง เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มี อะไรมากมายนะคะ มาเดินชมสวนแล้วก็เลย ตรงนี้จะเป็น ต้นแดงนะคะ ที่วันนั้นมาตัดหญ้าเนาะ แล้วก็ ไม่เห็นต้นเขาก็เลยตัด แต่เขาก็จะ อ่า แตกกิ่ง แตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ต้นแดง <laughs> เขาก็พยายาม แตกกิ่งใหม่ขึ้นมา ก็ต้นว่านะคะ เดี๋ยวเอาวัชพืชออกให้เขา เอาหญ้าออกให้เขานิดนึง นี่เลย การได้มาเดินในป่าแล้วก็มาดูว่าต้นไม้ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ต้นไหนที่ มีหญ้ามีอะไรก็จะถอนออกให้เขาเนาะ เป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็น อะไรที่ มีความสุขดีนะคะ อืม ผักหวานต้นนี้ อืม เขาโดนหญ้า คุมนะคะ โดนหญ้าคุม อืม รู้สึกว่าผักหวานที่อยู่ใต้ต้นพะยูง จะไม่ค่อย จะออกเหลืองๆนะคะ ไม่ค่อยโตดีสักเท่าไหร่ นี่ผักหวานใต้ต้นแดงนะคะ โดนหญ้าคุม งอกมากี่ต้น ต้นเล็กๆนะคะ ต้นแดง ตรงนี้ อืม เหมือนหญ้าจะขึ้นเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเดิน ดูสำรวจต้นผักหวานแล้วก็เคลียร์วัชพืชให้เขาออกแบบนี้นะคะ เป็นผักหวานใต้ต้นพะยูงเนาะต้นนี้ อ่า ตรงนี้ต้นใต้ต้นยางนา โอเค ก็ยังรอดอยู่ นะคะ ผักหวาน ใต้ต้นพะยูง พะยูงต้นนี้ เติบโตดีนะคะ น่าจะใหญ่ ไซส์นี้ แบบ น่าจะสอง สองมือนะคะ สองมือ ถึงจะรอบเนาะ เริ่มโตแล้ว อ่า ตรงนี้เป็นผัก ผักป่านะคะ อ่า เรียกว่าต้นอีลอกเนาะ แถวบ้าน หรือก็คล้ายๆพวกต้นบุก ขนาดเล็กนะคะ นี่ เขาติดฝักนะคะ เราก็จะรอให้เขา แดง ให้เขาสุกอะค่ะ ให้เขาสุกแล้วก็จะเก็บ เมล็ดเขาไว้ แล้วก็ช่วงฝน ต้นฝนเดือนพฤษภา ก็เดี๋ยวเอา เอาเมล็ดเขามาหยอด เอามา ปลูกเนาะ ไว้ในสวนป่าอีก ปีนี้ก็เห็นมีอยู่ ประมาณนึงเนาะ ประมาณสอง สามสี่ สามสี่ดอก อันนี้อีกหนึ่งอัน เริ่มจะมี เริ่มจะมีแบบนี้ขึ้นมาก็ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ตรงนี้อีกอันนึง ตรงนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นรังนก รังนกที่เขาน่าจะย้ายรังลูกเขาน่าจะโตไปแล้วนะคะ แล้วก็ โดนลมพัดร่วงลงมาเนาะ ใต้ต้นพยุงต้นเล็กๆต้นนี้นะคะ นี่เขาจะทำรังอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ มันก็ร่วงลงมาแล้ว แต่ว่า มันไม่มีลูกไม่มีอะไรของเขาแล้วเนาะ อันนี้เป็นต้น เมล็ดดอกอีลอก อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเดินมาดูบ่อยๆ ก็จะเข้ามาในป่าเรื่อยๆเนาะ เวลาเขาจะเริ่มแบบ แดงๆแล้วเดี๋ยวจะเก็บเวลาเขาสุกแล้วค่ะ จะเป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บ เอาไว้ ขยายพันธุ์ต่อนะคะ อืม นี่เถาวัลย์นะคะ เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยเนาะ แบบขึ้นมาเร็วมาก แต่เขาก็จะชอบขึ้นต้นที่มัน ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ช่วยน้องเขาหน่อย ต้นประดู่ป่านะคะ ต้นนี้ ประดู่ป่า ต้นนี้ ไม่มีผักหวานนะคะ ไม่ได้ปลูก มะฮอกกานีนะคะ นี่ พอหมดช่วงแมลงแพร่ระบาดแล้วนะคะ เขาก็จะนี่เลย เร่งสร้างยอดสร้างลำต้นนะคะ กำลังแตกใบสวยเลยนะคะ ต้นที่ยอดเป็นสี น้ำตาลส้มๆ อ่อนๆตรงนั้นก็คือต้นสมอไทยนะคะ สมอไทย อันนี้ก็จะเป็นพยอม เริ่ม มียอดออกมาเยอะนะคะ นี่ สร้างยอดสร้าง ลำต้นแล้ว ต้นพยอม แตกพุ่ม แตกพุ่มเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยว เอาไว้ก่อนเนาะ ต้นพะยอม ตรงนี้จะเป็นไผ่ซางหม่นนะคะ นี่ ไผ่ซางหม่น ที่ซื้อกิ่งตอนเข้ามานะคะ มาปลูกไว้ มีสิบต้นเนาะ สิบต้นไผ่ซางหม่น ตรงนี้เป็นต้นเบาบับ นะคะ ไผ่ซางหม่น เขาได้แทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ นี่เลยเริ่มสูงแล้วนะคะ ไผ่ซางหม่นในสวนป่า ปลูก แทรกในป่าไว้นะคะ จะใช้ลำเนาะในอนาคตจะนำลำเข้าไปใช้ นี่ เริ่มแตก นี่แตกใบ อันนี้ก็จะเป็น ยางนา อ่าต้นนี้ ในที่สุดเขาก็แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ แต่ก็จะช้ากว่าต้นอื่นเนาะ แต่เขาก็ ออกมาแล้วนะคะ น่าจะ รอดเนาะ ถ้าออกมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวสำรวจต้นไผ่ซางหม่น ดอกกระเจียวนะคะ นี่ ดอกกระเจียวป่า สีชมพูตัวนี้เนาะ เขาก็ยังมีดอกออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ ดอกเขาสีสดใสมากนะคะเนี่ย สวยๆ อืม เรากินดอกเขาไม่ทันแต่เราก็มาดูดอกเขาได้เนาะ สวยไปอีกแบบนะคะนี่ ประดับ ประดับป่านะคะ โอ้ สวยเลย ต้องมี นี่มีดอกเล็กๆด้วย ขนาดนี้ กำลังพอดีกินนะคะเนี่ย ต้มลวกจิ้มน้ำพริก อร่อย กระเจียวป่า ไผ่ซางหม่น รู้สึกว่าไผ่ซางหม่นน่าจะ แทงยอดออกขึ้นมา เกือบจะครบทุกต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ปกติเขาจะยังไม่แทงยอด ต้นนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี รอหน่อ แล้วก็ต้นนี้ โอเค มีสองต้นที่ยังไม่มีหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ รอลุ้นต่อไปเนาะ สองต้นนี้ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ คลิปเดินชมไม้ป่าต้นไม้นะคะ เดินสำรวจป่า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ